สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก วันอังคารนะครับ เรามาส่งงานยกยิงนะครับ ชุดนี้เป็นรางไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นงานตกค้างจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ชุดนี้ อาทิตย์ที่แล้วส่งยกยิงเป็นรางอลูนะครับ พอดีรางไม้ยังไม่เสร็จ เพิ่งจะมาเสร็จวันนี้นะครับ นี่นะครับ มีอยู่หกกระบอกนะครับ แล้วก็มีชุดรางอยู่ สิบเอ็ด ชุดนะครับ นี่นะครับ พร้อมยิงนะครับ ชุดนี้ มีอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วก็ลูกดอกอีกสามลูกนะครับ สองกระบอกแรก นี่นะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย กระบอกนี้ ลูกค้าใส่ปีก แกะลายทำสีเพิ่ม สามร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นรางไม้ยาวเมตรสี่สิบนะครับ รางตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะครับ แต่ไม้แข็งมากนะครับ แล้วก็ลายก็สวยนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากไม้บ้านเก่านะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ลายนะครับ นี่นะครับ แข็งมากนะครับ ไม้ชุดรางตัวนี้นะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท้ายประดู่นะครับ นี่ก็เป็นประดู่นะครับ ประดู่มีอยู่สี่กระบอกนะครับ กระบอกสุดท้ายนี้ลูกค้าใส่ ขาจับเลดดอท แล้วก็ใส่ตัวข้อปีกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่มหนึ่งร้อยนะครับ ขาเลดดอทผมคิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ราคาพร้อมยิงเป็นรางไม้นะครับ ไม้ประดู่นะครับ เป็นรางไม้ประดู่ท้ายประดู่จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถ้าเป็นกระพี้เขาควายจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ ไอ ดี line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้บ้านเก่านะครับ ไม้ประดู่นะครับ นี่ก็เป็นชุดรางนะครับ ราคาชุดรางตอนนี้ถ้าเป็นปีกค้างคาวราคา พันห้าร้อย ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์ราคา พันแปดร้อย นะครับ ชุดนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อ ราคา พันห้าร้อย นี่ก็จะมี รางไกเซฟ ปีกค้างคาว ขาจับท่อลูกดอกหนึ่งลูก แล้วก็มียาง มีท่อพร้อมสายให้นะครับ มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลย เอาไปใส่พานท้ายก็ยิงได้เลยนะครับชุดนี้ ถ้าเป็นชุดปีกค้างคาวพันห้า ชุดปีกโรลเลอร์พันแปดนะครับ รางก็มีหลายรูปแบบนะครับเลือกได้นะครับ กลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นรางกลมนะครับ ปีกโรลเลอร์สี่สิบห้าเซนเสริมยางด้านข้างได้สองเส้นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอใส่ล้อใส่ขาจับท่อนะครับนี่รูขาจับท่อ เจาะลดน้ำหนักให้ทุกอันนะครับ ตัวนี้เป็น รางสเปคขอบกระจกไม่ใช่นะครับสเปครางเหลี่ยมนะครับ สเปครางเหลี่ยมตันนะครับตัวนี้ขนาด กว้างสิบเก้าสูงยี่สิบเอ็ดมิลนะครับ ตัวนี้ละรางยาวอยู่ที่เมตรสามสิบนะครับ เจาะลดน้ำหนักให้ ตัวนี้ก็จะมี ชุดขาโรลเลอร์ ให้พร้อมนะครับ ขาจับท่อ มียางมีท่อพร้อมสายให้นะครับราคาพันแปดนะครับถ้าเป็นชุดรางปีกโรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ จะมีไม้ประดู่ไม้สักก็มีนะครับชิงชันกระพี้เขาควายนะครับ สนใจไม้อะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นงานสั่งจองนะคิวตอนนี้ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ นี่นะ จะเอารางไม้หรือรางอลูก็สั่งมาได้นะครับ รางไม้ก็ฝังทองเหลืองนะครับ ไม่ฝังก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ กระบอกนี้ ลูกค้าไม่ฝังทองเหลืองนะครับ มีกระบอกเดียวนะครับ นอกนั้นฝังทองเหลืองทุกตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับเบอร์ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ